สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเอวาเกมีนะคะ วันนี้เราก็มาทำละครสั้นเรื่อง เด็กชายงอแง ไม่ใช่ค่ะ เด็กชายขี้งอแง ไปดูกันเลยค่ะ คุณคะ วันนี้อ่ะจะเป็นวันที่เราจะไปกินข้าวข้างนอกกันนะ ใช่ครับคุณ แต่ตอนนี้ฟ้าใสเนี่ยเติดไปอาบน้ำล้างหน้าเป็นฟันแล้วคุณ ส่วนบาสใช่ไหมขี้เกียจตื่นสาย เดี๋ยวเขาก็ปิดหรอก ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ลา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 อาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้จะใส่ชุดไหนไปกินข้าวข้างนอกนะ เฮ้ยพี่บาสยังไม่ตื่นอีกเหรอ เอ้ยแป๊บนึง ไม่ได้เรื่องเลยพี่ชายเรา ใส่ชุดไหนดีโอ้ไม่อ่ะไม่ได้ไปเดินเล่นไม่อ่ะโอ้โห ไม่อ่ะไม่ได้ไปว่ายน้ำ โหไม่ให้อากาศหนาวไม่เอาอ่ะเฮ้ย ชุดนี้น่ารักมากเลยใส่ชุดนี้กันแล้วกัน ชุดกระโปรงดีกว่าเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนี่ล่ะ โอ๊ยไม่เอาดีกว่าเราไม่ค่อยชอบชุดนี้ไปเปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่า ใส่ชุดนี้ก็ได้ อุ๊ยก็สวยดีนี่ ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ อ้าวฟ้าใสตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะคุณแม่ วันนี้อ่ะเราสัญญากันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะไปกินข้าวข้างนอกในวันนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ ฮันแน่รู้ด้วยนะลูก เย้รักคุณแม่มากเลย รักคุณแม่ หนูแม่ก็รักหนูเหมือนกันจ้าฟ้าใส โอเค คุณแม่คะ จ๋าลูกหนูขอหยิบโทรศัพท์มาเล่นได้ไหมคะ เอามาทำอะไรอะลูก ก็รอเวลาที่เราจะไปกินซูชิไงคะเพราะว่าหนูจำได้นะว่าร้านซูชิมันเปิดสิบโมงเช้า จริงเหรอใช่ค่ะ อาหยิบมือถือแม่ไปเล่นนะลูกดูอะไรก็ได้นะดู YouTube ดูช่องเอวาเกมีดูอะไรก็ได้นะ ค่ะ เฮ้ยสนุกจังเลยอ่ะ ทำไมมันสนุกขนาดนี้เนี่ย โหมือถือแม่ก็สวย แถมยังสนุกอีกโอ้โหสนุกมากเลย ฮะดูช่องเอวาเกมีดีกว่าโอ้โหสนุกจังเลย ทำไมมันสนุกขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ทำไมมันสนุกจังเลยเนี่ย โอ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย ดูนาฬิกาในโทรศัพท์หน่อยดีกว่า ฮะเก้าโมงสี่สิบห้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god นี่เราไม่น่าตื่นสายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ทำยังไงดีนะอย่าให้แม่รู้โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้แม่เห็น เฮ้ย โอเคอาบน้ำดีกว่า โอ้ขี้เกียจอาบน้ำจังเลยทำยังไงดี อ๋อรู้แล้วทำยังไงดีนะคิดก่อน อ๋อรู้แล้วจุ่มตัวนิดเดียวดีกว่า นั่นแน่นี่หน่านั่นน่ะ เสร็จแล้ว อ่าแค่นี้แหละแม่ก็ยังไม่รู้ แต่งชุดรอๆดีกว่า เออใส่ชุดดีกันแล้วกัน พ่อคะแม่คะสวัสดีครับสัญญากันแล้วนะครับว่าจะไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ เออแม่ก็รู้แล้วลูก ก็น้องบอกแม่กับพ่อเมื่อกี้อ่ะ เอ้า ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ นั่งตรงพื้นเลย ไม่อ่ะ แม่คะขอเล่นโทรศัพท์รอเวลาเหมือนน้องได้ไหมครับสิบโมงแล้วลูกป่ะไปกันเถอะ ป่ะเดี๋ยวไปกินอาหารข้างนอกกันเถอะเอ้าผมมาผมยังไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยครับ ไม่ต้องดูเลย ถ้าเรื่องมากก็ไม่ต้องดูนะไม่ครับผมอยากดูผมอยากดู ไม่ได้กลับมาบ้านไม่ต้องดูเลยนะถ้าเกิดว่านิสัยงอแงขนาดนี้เนี่ย แม่จะไม่พามาที่ไหนอีกแล้วนะให้อยู่บ้านไปเลย โอ้ เด็กอันเด็กคนนี้นี่ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ไปคุณนั่งรถ มาเร็วมาเร็ว ลูกชายฉันล่ะ ไม่ต้องรอหรอกครับ เพราะว่า ลูกชายอะขี้งอแง ขนาดนี้ใครจะไปดูแลครับ ผมไปด้วย เฮ้ยพูดก็ไม่เพราะ เด็กขนาดนี้นะ คุณแม่ครับก็แม่พูดไม่เพราะ ใส่หนูเองครับ ก็หนูนิสัยขี้งอแงขนาดนี้อ่ะใครจะไปพูดเพราะใส่หนูนะคะรู้ไหมเฮ้ยบาส ผมขอโทษค่ะแม่ โอ้อย่ามางอแงขนาดนี้นะ เฮ้ยเด็กคนนี้ หนูจำได้ค่ะว่า ร้านชูชิอ่ะมันเพิ่งเปิดใหม่เลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะลูกป้าเดี๋ยวแม่พาไปกินนะ ค่ะคุณคะหลบหน่อยได้ไหมคะ อ่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ระวังชนคนนะคุณ ค่ะดูด้วยนะดูด้วยนะคะคุณ ค่ะค่ะค่ะ พี่ พี่เขาดูทางไหมคะคุณแม่ ดูทางจ้ะ ป่ะ ไปไปไปกันเถอะ แม่ไม่จอดให้ดีๆหรอคะ เดี๋ยวก็ร้านมาปิดหรอก ร้านนี้ใช่ไหมลูก ใช่แล้วค่ะคุณแม่ร้านนี้ค่ะ บริการดีมากเลยนะ ใช่แล้วอ่ะ อ่ะถึงแล้วจ้ะไป ลงไปกัน นี่ไป มานี่ อ่ะเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้จะมาซื้อซูชิมากินค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาพันสองนะลูก โอ้น่ากินจังเลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูขอกินตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ ว้าวหนูได้กินสีเขียว โอ้ยน่ากินจังเลย แล้วของผมนะคะคุณแม่ ของหนูอยู่ตรงนู้นกินทำไมของผมได้น้อยมากครับ ก็หนูโตแล้วไงหนูก็ต้องกินอันน้อยๆดิให้น้องกินเยอะๆไปใช่ไหมลูก ใช่ค่ะคุณแม่ เห็นไหม เอ้า อย่ามานิสัยงงแงอย่างนี้นะ ไม่งั้นแม่จะตีเลยนะ กิน อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่อย่าหนูขอราดสีเขียวๆได้ไหมคะ อ่ะได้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 มาอย่าแม่ราดให้ อ่ะนี่ราดที่เสร็จแล้วขอบคุณค่ะคุณแม่ จ้า คุณคะคุณคะอิ่มไหมคะผมผมผมอยากมากินทุกวันนะครับที่เนี่ย มันอร่อยใช่ไหมคะใช่ครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะมาพาที่นี่บ่อยๆฉันจะมาพาเราไปที่นี่บ่อยๆอืมอร่อยมากค่ะคุณแม่อ่ะทุกคนอิ่มยังเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ มา แล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ผมอิ่มแล้วครับ ไอ้ปะกลับบ้านกันปะ ฟ้าใสลูกค่ะคุณแม่มานั่งข้างหน้าก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูนั่งข้างหลังได้ อ้าว ผมครับผมก็อยากนั่งข้างหน้าเหมือนกันนะคะคุณแม่ อ้าวแม่บอกแล้วไงว่าให้หยุดปาก ถ้าบัสดื้ออย่างนี้พ่อจะไม่พาบัสไปที่ไหนอีกแล้วนะ บัสนี่นิสัยงงแงจริงๆเลยเนาะคุณเนาะ ใช่ค่ะ แล้วคนตรงนี้ ถึงบ้านแล้วค่ะคุณปาไปกัน ปา ฮะอ่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเอวาเกมนี้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย